สวัสดีครับโค้ชวิทย์นะครับ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันเหมือนทุกวันนะครับ จากเมื่อวานนะครับที่โค้ชวิเคราะห์ไว้ว่าราคาจะมีการปรับตัวลงนะครับ สุดท้ายมีการปรับตัวลงอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง ซึ่งต่ำกว่าเมื่อวันก่อนนะครับ ซึ่งทำโลต่ำกว่า เดี๋ยวดูว่าวันนี้จะเป็นยังไงนะครับ จาก Time Frame Day นะเทรนหลักก็ยังเป็น downtrend อยู่ แล้วมาดู เอช สี่ เอช สี่ เทรนหลักก็ยังเป็นเทรนลงเหมือนเดิมนะครับ คราวนี้เรากลับมาดูที่ เอช หนึ่ง จาก Time Frame เอช หนึ่ง นะครับ ที่เมื่อวานโค้ชได้ตีกรอบย่อยไว้ให้ สังเกตดูว่า pattern ราคานะครับ มีการปรับตัวลง ยังเข้ากรอบเทรนย่อยที่โค้ชได้ตีไว้นะครับ ลงมาชนแนวนะครับ แล้วก็ทำการ sideway อยู่นะครับ หมายความว่าวันนี้สถานะ sell ก็ยังเป็นต่ออยู่นะครับ เพราะ pattern ทุก time frame ยังเป็น pattern ลงอยู่ ดังนั้นหมายความว่ารอจังหวะนะครับที่ราคาเด้งขึ้นนะครับ และทำการ sell ตามแนวต้านต่างๆที่โค้ชให้ไว้นะครับ แนวต้านต่างๆที่โค้ชจะให้ไว้ก็จะมี หนึ่งเจ็ดแปดศูนย์ แนวต้านที่สอง หนึ่งเจ็ดแปดหก แนวต้านที่สาม หนึ่งเจ็ดเก้าศูนย์ แนวต้านที่สี่ หนึ่งเจ็ดเก้าห้า นะครับ แนวต้านที่ห้า หนึ่งเจ็ดเก้าแปด นะครับ แนวรับแรกนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง แนวรับที่สอง หนึ่งเจ็ดหกแปด แนวรับที่สาม หนึ่งเจ็ดหกห้า แนวรับที่สี่ หนึ่งเจ็ดหกศูนย์ และโค้ชจะให้ เอส แอล ไว้อยู่ที่ หนึ่งแปดศูนย์สอง นะครับ ในระหว่างตลาดเช้านะครับ ราคาอาจจะยังไม่ค่อยมีการขยับตัวสักเท่าไหร่นะครับ ช่วงนี้ราคายังเป็นลักษณะ sideway สังเกตดูจากเทรนที่โค้ชตีมาให้ดูนะครับ ยังเป็นลักษณะ sideway เหมือนเลือกทาง รอตลาดช่วงบ่ายนะครับ ราคาน่าจะมีการขยับตัวมากกว่านี้ ยังไงรอให้ราคาเด้งขึ้น และจุดเข้าสวยๆนะครับ จึงเปิดสถานะ sell เพื่อทำกำไร สำหรับท่านที่ติดตามบทวิเคราะห์โค้ชนะครับ ขอให้วันนี้พอร์ตฟ้ากำไรกันทุกๆคนเลยนะครับ